สวัสดีค่ะทุกคน เปิดไพ่มั้ยจ๊ะวันนี้นะคะ เราจะมากันในหัวข้อการเงินนะคะ ช่วงนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หมอจะเลือกไพ่มา3กองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็เลือกไพ่เว็บแรกกองแรกที่เห็นนะคะ ว่าเลือกกองไหนนะคะ มี 1 2 3 นะคะ เดี๋ยวหมอจะเคลียร์ไพ่ก่อนนะ เดี๋ยวหมอจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปจับไพ่มาให้3กองนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าการเงินช่วงนี้คุณจะ <coughs> เป็นยังไงนะคะ ก็จะมีผลในช่วง 1-3 เดือนที่เปิดมาดูคลิปนี้นะคะ หรือว่าเป็น 3 เดือนที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะ สามารถดูได้ตลอดเลยค่ะ ก็คือจะเป็น Pick a Card มันจะไม่กำหนดเวลานะ แต่ว่ามันจะมีผล ช่วงที่คุณดูคลิปประมาณ 1-3 เดือนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นคำทำนายช่วง 1-3 เดือนนี้ การเงินของเราก็จะประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ โอเคค่ะ หมอได้ไปจับไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่คือกองที่ 1 2 และ 3 นะคะ ก็เลือกมา 1 กองนะคะ เว็บแรกที่คุณเห็นค่ะ แล้วมาดูผลทำนายกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ โอ้โห การเงินนะคะ คิดถึงเงินเก่าๆที่เราได้ใช้ไปโดยไม่คิดถูกไหมคะ <laughs> ก็แอบมี6ถ้วยโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตามมาด้วย5ดาบ 5 ดาบ แล้วก็ Page of Swords ก็คือคิดถึงเงินเก่าๆที่เราใช้ไปโดยไม่ได้คิดนะ เนี่ยใช้ไปโดยไม่ได้คิดนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่ หายไปโดยที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเรื่องแบบ อาจจะเป็นหวยการพนันหรืออะไรที่มันแบบว่าใต้ดินเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ ก็คือจะหมดไปกับช่วงนั้นนะ ถามว่าการเงินในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือ การทำงานอย่างเดียวเลย จะไม่มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคนะคะ เพราะว่าไพ่เหรียญเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะ ช่วงนี้การเงินคุณจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เวลาใช้อะไรเนี่ย ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังดีๆนะ ระมัดระวังดีๆ แล้วก็มีโอกาสใช้ไปกับเรื่องแบบสีเทาๆ อย่างเช่นแบบหวยออนไลน์หรือว่า ใต้ดินอะไรประมาณนี้นะคะ ในอนาคตก็จะมีเข้ามานะคะในเรื่องของการเงินนะคะในช่วง 1-3 เดือนนี้ก็คือจะเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เข้ามาจากโชคลาภนะคะดูจากไพ่สรุปแล้วเนี่ยเป็นเข้ามาจากการทำงานเพิ่มหรือว่าอาจจะได้ OT อะไรประมาณนี้คือทำมาจากการทำงานล้วนๆนะคะถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะงวดที่จะถึงนี้นะคะคุณมีแพลนว่าจะเล่นนะคะจะเล่นหวยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรจะเสี่ยงโชคอ่ะก็สามารถเล่นได้แก้เคล็ดนะคะก็คือเล่นเล็กๆน้อยๆไม่ต้องหวังถูกนะคะแต่เล่นแก้เคล็ดเนี่ยเล่นได้นะคะก็คือการเงินเนี่ยก็คือจะได้มาจากการทำงานมากกว่า การเสี่ยงโชคนะคะโดยประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะการเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้างโอ้การเงินดีมากเลยนะคะมีโอกาสได้รับเงินนะคะช่วงเร็วๆนี้ไม่เกิน3เดือนนี้ประมาณนี้นะคะหรือว่าปัจจุบันนี้อาจจะได้รับนะคะซึ่งมาจากการทำงานหรือว่าเขาเรียกอะไรที่ไม่ใช่โชคลาภนะคะการเงินจะเข้ามาในด้านนั้นมีโอกาสปรับเงินเดือนนะคะมีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรอะได้เงินเดือนมากขึ้นหรือว่าได้ OT ได้อะไรที่เป็นแบบโบนัสอะไรพิเศษพิเศษหน่อยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าคุณเนี่ยเต็มที่กับงานมากๆเลยนะแล้วผลตอบแทนอะมันจะมา เป็นเม็ดเงินให้คุณได้เห็นนะคะในช่วงเร็วๆนี้นะคะหลักๆแล้วคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็คือการเงินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะได้เดอะฟูลก็แปลว่าแบบมีใช้นะไม่ขาดมือแต่ถามว่ามีเก็บไหมก็มีแต่ว่ามีน้อยนะคะก็คือไม่ขัดสนเอาง่ายๆประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบหมดเงินไปกับความชอบส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นคนที่ใช้เงินเป็นอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการใช้เงินของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็การเงินโดยรวมแล้วก็มีโอกาสได้เงินจากการทำงานนะคะได้มากขึ้นนะคะในช่วง 1-3 เดือนนี้อาจจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลนะคะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมีโอกาสเงินเข้ามาจากทางด้านนั้นมากกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ มาค่ะไพ่กองสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ในเรื่องของการเงินโอ้ แอบมีสี่ เหรียญเข้ามาด้วยนะจ๊ะแปลว่า การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยช่วงนี้ save ได้ก็คือต้อง save นะคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะคือมีการใช้เงินไปกับเรื่องเกี่ยวกับความรักอาจจะเปย์สาวเปย์สาวเปย์ผู้หรือว่าเปย์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียเงินไปกับความรักความสัมพันธ์เสียมากนะคะแล้วก็มีโอกาสแบบว่า ใช้ไม่คิดเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรอะเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เราอยากได้ประมาณนี้นะคะเหมือนเป็นการตัดสินใจที่แบบว่าเอ้ย มันเหมือนคิดก่อนซื้อก่อนใช้เงินในส่วนนั้นนะแต่ว่า มันใช้ไปแล้วอะแล้วค่อยกลับมาคิดจะเป็นในลักษณะนี้ซะมากกว่านะคะก็คือไพ่อยากบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะช่วงนี้ save ได้ก็คือ save ไปเลยนะคะเงินนะคะ ตามหน้าไพ่เลย <laughs> ก็คือ save ได้ก็คือ save ไปเลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยการเงินของเราเนี่ยอาจจะได้เข้ามาง่ายนะคะเราก็เลยเหมือนใช้โดยที่แบบขาดความแบบคิดก่อนไปนิดนึงนะคะถามว่าเร็วๆนี้มันมีโอกาสที่จะแบบว่าดีขึ้นไหมในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วง 1-3 เดือนนี้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คืออยากให้ save มากๆเลย ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ฟุ่มเฟือยได้ยากนะ save ได้ก็คือต้อง save ไม่งั้นจะขัดสนประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับในหัวข้อการเงินนะคะของคุณในช่วงนี้นะคะตรงไม่ตรงยังไงนะคะฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะด้านล่างนะคะแล้วใครนะคะอยากให้ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับหัวข้อเปิดไพ่ในเรื่องไหนนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกด้านล่างคลิปใน YouTube นี้นะคะได้เลยนะคะแล้วถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนนะคะก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะคะอยากจะติชมหรือว่าแนะนำเรื่องอะไรนะคะก็สามารถ พิมพ์มาบอก ได้ข้างล่างนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะจะได้อัพคลิปบ่อยๆนะคะกดกระดิ่งก็ได้นะคะแต่ว่า ก็เข้าใจบางคนกดไว้เยอะแล้วมันเด้งเยอะเนาะแต่ถ้าใครชอบดูดวงใครชอบติดตามเกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะเวลามีคลิปใหม่มันก็จะได้เด้งให้ทุกคนเจอนะคะวันนี้ก็หมดแล้วนะคะใครที่อยากติดตามหมอนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะที่ Facebook ชื่อนี้เลยนะคะมีนมีนนะคะ แล้วก็ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าดูดวงแบบเต็มรูปแบบดูดวงเกี่ยวกับศาสตร์อื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะเป็นศาสตร์พวกเกี่ยวกับโหราศาสตร์ศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือนู่นนี่นั่นมีเต็มไปหมดเลยนะคะลองโหลดแอปมาได้นะคะชื่อแอปว่าดวงไลฟ์นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะคะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ